ของจริง วอลเลย์บอลชายไทย ผงาดแชมป์ ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สองสนามรวดหลังหวดอินโด สามถึงหนึ่ง ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซีย สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก เก็บชัยชนะใน ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ ครบทั้ง หก นัด และผงาดคว้าแชมป์ไปทั้งสองสนาม วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี.ลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สอง ณ เมืองยอกยาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ทีมชาติอินโดนีเซียพบกับแชมป์ในสนามแรกอย่างทีมชาติไทย เซตแรกทั้งสองทีมสู้กันได้สูสีสุดๆ แต่ตบชายไทยอาศัยประสบการณ์ทำแต้มในช่วงท้ายก่อนจะปิดเซตไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ถัดมาในเซตที่สองทั้งคู่ก็เริ่มต้นกันได้สูสีคู่ขี้ตามเคยทำแต้มมาเสมอกันที่ ห้าถึงห้า ก่อนผ่านครึ่งทางทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายขึ้นนำไป สิบสามถึงสิบ แม้อินโดนีเซียจะพยายามไล่มาในช่วงท้ายแต่ทีมชาติไทยก็มีทีเด็ดที่ขาดปิดเซตที่สองไปได้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ เซตที่สามตบชายไทยเปิดตัวได้ดุดันกว่าออกนำไปก่อน เจ็ดถึงห้า แต่ทว่าอินโดนีเซียที่แก้เกมมาในช่วงพักอาศัยการทำแต้มอย่างต่อเนื่องลากยาวถึงช่วงท้ายก่อนจะปิดเซตไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ไล่ไทยมาเหลือ หนึ่งถึงสอง เซตที่ ห้า อินโดนีเซียเริ่มต้นได้ดีตามเคยทำแต้มใส่ไทยได้ต่อเนื่องแต่ทีมชาติไทยก็ไม่ยอมเหมือนกันสุดท้ายเกมกลับมาสูสีสุดๆเสมอกันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ ต้องตัดสินด้วยการดิวก่อนตบชายไทยจะเด็ดขาดกว่าปิดเซตไป ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก คว้าชัยชนะ หก นัดรวดพร้อมกับครองตำแหน่งแชมป์ทั้งสองสนามในปีนี้